สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็สวัสดีนะครับ สมาชิกนะครับ คนดวงเฮง ทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น เนาะ ตามคำเรียกร้องนะครับ ก็จะเป็น ฮานอยธรรมดานะครับ ผมก็ ไปค้นหาข้อมูลแล้วเนาะอ่านะครับ ก็จะเป็นแนวทางนะครับมาบอก แนวทางฮานอยธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ มาดูกันนะครับว่านะครับ งวดนี้นะครับจะได้คู่เด่นเลขเด่นตัวไหนนะครับ ก็ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ตัวเลขนะครับมันยังไม่นิ่งนะครับ ก็ ดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับก็ เนาะ คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านนะครับ ได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับ และดูสถิติหวยที่ออก สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผม ก็สำหรับใน คลิปนี้นะครับ ผมก็จะไม่ได้ทำสูตรให้ดูนะครับ ก็ จะเป็นฮานอยธรรมดาเนาะอ่าน่าจะมีแล้วมั้งนะครับบางท่านก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ก็ให้ ออกฮานอยธรรมดามาแล้วนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ น่าจะเป็นออกช่วง หกโมงแล้วก็ทุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะ นี่นะครับก็เป็นแนวทางนะครับ นี่นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางไว้เฉยๆนะครับ ก็สำหรับนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าไม่กดนะครับ ระวังจะพลาดนะครับนี่นะครับ ก็เหมือน ฮานอยพิเศษนะครับ ก็สำหรับนะครับสมาชิกท่านไหนนะครับที่ หาที่ซื้อไม่ได้นะครับ ก็ ถามเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับนะเดี๋ยวก็มีคนมาตอบให้นะครับ สมาชิกของคนดวงเฮงนะครับน่ารักกันทุกคนนะครับเออนะครับเนี่ยดูเฉยๆนะครับ ก็ยังกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนผม บอกไว้ในคลิป ก่อนหน้าเนาะนะครับ ถ้าครบสัก คนกดถูกใจสักพันขึ้นนะครับ นี่นะครับ ครั้งหน้านะครับ เราอาจจะได้เจอหน้าค่าตากันแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ดูกันนะครับว่า หน้าตานะครับจะเป็นยังไงนะครับอ่านะครับ ก็ ฟังได้เสียงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับหน้านะครับ อาจจะพูด ก็ สำหรับใน เลขเด่นนะครับสำหรับ ฮานอยธรรมดานะครับ เตรียมปากกานะครับ เตรียมดินสอเตรียมอะไรก็ได้นะครับ ที่จดไว้ได้นะครับ ก็ไม่งั้นก็เตรียมแคปเลยครับ เลขเด่นนะครับสำหรับสายออกกำลังกายนะครับ ก็จะเป็นแปด แล้วก็สองนะครับ นี่นะครับสองตัวนี้นะครับ ถูกใจไหมครับถ้าถูกใจก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับถ้าไม่ถูกใจนะครับก็กดไลค์เหมือนเดิมนะครับ <laughs> นะครับนี่นะครับ ก็ ที่ผมไปดูนะครับก็ยังไม่มีนะครับที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะครับจะมี เนาะที่ผมเอาลงให้ดูนะครับ เรื่อยๆนะครับเว็บของโดยตรงนะครับของ โดยตรงของทางเวียดนามเลยนะครับนี่นะครับผมก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วเนาะนี่นะครับเพราะว่างวด สุดท้ายนะครับก็ยังเป็นงวดวันที่สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับนี่นะครับ เออนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับก็ นี่นะครับก็เป็น ภาษาเวียดนามเลยเนาะ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับงวดสุดท้ายนะครับ ก็ยังเป็นงวดวันที่สามสิบเอ็ดนะครับมีนาคมนะครับ นี่นะครับก็เนาะผมก็ได้ไปค้นหาข้อมูลแล้วครับก็จากที่คำนวณมานะครับหลายๆสูตรนะครับ ก็ เลขเด่นสำหรับสายออกกำลังกายนะครับก็จะเป็นแปดกับสองนะครับ สำหรับในการจับคู่นะครับก็จะเป็น แปด สองนะครับนี่ครับ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์นะครับ แล้วก็ แปด ห้า ห้านะครับ ต่อไปนะครับสองเนาะ แน่นอนครับสอง สอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์แล้วก็ สอง ห้า นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็นี่นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับ สองตัวนะต่อไปเป็นสามตัวนะครับสามตัวก็ เป็นห้า แปด สอง แปด สอง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สอง แปดนะครับ นี่ครับก็จบไปนะครับสำหรับ ฮานอยนะครับฮานอยธรรมดานะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่นะครับถ้าเห็นโฆษณาขึ้นนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ นะครับ ก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ วี ไอ พี นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับผมก็ไม่เคยได้ลง ให้เป็นแนวทางสักครั้งเนาะ นะครับก็ลงแต่ฮานอยธรรมดานะครับนะ มาลองดูครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี นะครับเผื่อจะรุ่งนะครับ เหมือนฮานอยพิเศษเหมือนฮานอยธรรมดานะครับ ก็สำหรับ สูตรนะครับก็ไม่ได้ลงให้ดูเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในฮานอย วี ไอ พี นะครับสำหรับสายออกกำลังกายเนาะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอ่านะครับ ถ้าใครไม่ได้ ห้าพัน นะครับก็นี่แหละครับก็มาดูคนดวงเฮงก็ได้ครับ <laughs> เผื่อจะได้ไวกว่าเดิมนะครับ สำหรับเลขเด่นสองตัวฮานอย วี ไอ พี นะครับ ก็จะเป็น ออกไหมครับเออน่าจะออกอยู่เนาะฮานอย วี ไอ พี นะครับ เห็นสมาชิกนะครับ พูดคอมเมนต์กันหลายท่านอยู่นะครับ ก็จะมีนะครับ ไกลไหมครับอ่าไกลนี่นะครับ เลขเด่นนะครับสำหรับสายออกกำลังกายนะครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี นะครับก็จะเป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ นี่นะครับสองตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่าครับ เนาะ จับคู่นะครับจับคู่ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็ศูนย์ หก ต่อไปนะครับก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับแล้วก็ เออมาห้าอีกแล้วเออหรือว่าจะมาห้าจริงอ่ะ หนึ่ง หกนะครับขออภัยครับเขียนผิด นี่นะครับสำหรับสองตัวนะครับสำหรับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับสามตัวในงวดนี้นะครับก็คือ สี่ศูนย์ห้า หกหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็หนึ่งสี่หก นี่นะครับก็ จะเป็นแนวทาง ฮานอยนะครับอ่านะครับในงวดวันที่ ในงวดวันที่เก้านะครับนะครับ นี่นะครับก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับนี่ก็จะเป็น ธรรมดาเนาะในคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ฮานอยพิเศษนะครับนะนะครับใครโชคดียังไงก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ แบ่งปันแชร์นะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกเนาะ ถ้าใครหาที่ซื้อไม่ได้นะครับก็สามารถพูดคุยกันคอมเมนต์ด้านล่างนะครับคลิปนี้นะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับนี่นะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ เนาะใครไม่มีดวงนะครับก็ต้องมาดูคนดวงเฮงนะครับดวงถึงจะเฮงนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับของแต่ละท่านนะครับถ้านะครับ หลุดแล้วนะครับอย่าปล่อยให้หลุดเลยนะครับหลุดแล้วต้องตามต่อนะครับเพราะว่านะครับ แนวทางของผมเนาะมันไม่ได้เข้าไปทุกวันนะครับก็จะมีวันเว้นวันนะครับก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสมาชิกทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะครับเนาะ นะครับก็ฟังไปก็กดไลค์กด ติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ หวังว่านี่เนาะก็ประเดิมในคลิปแรกนะครับสำหรับ ฮานอยธรรมดานะครับโลโก้ วี ไอ พี นะครับคลิปแรกก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ เฮงเฮงทุกคนทุกท่านด้วยนะครับก็ต้อง อนุโมทนาบุญด้วยนะครับที่ทุกท่านนะครับโอนเงินมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ทุกท่านโอนมานะครับผม ไม่ยุ่งแน่นอนครับอาจจะยุ่งนะครับยุ่งเพราะต้องโอนไปทำบุญนะครับ <laughs> นะครับผมหวังว่านะครับเราทำบุญด้วยกันนะครับเราจะโชคดีไปด้วยกันนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านโอนมานะครับผมไม่ใช้สักบาทเลยนะครับ นะครับก็ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้เฮงๆนะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ